วัสดีครับ เอ่อผมเจมีไนน์นะครับ
ครับ สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ พวกเราสองคนมาจาก
ครับ
ซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
วันนี้ได้เชิญมาจับฉลากเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
วันนี้ได้เชิญมางานจับฉลากด้วย
อ่าถือว่าวันนี้งานยิ่งใหญ่
เขาถามว่าอะไรนะ
วันนี้วันนี้ได้เชิญมางานจับฉลากรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ รู้สึกรู้สึกไงบ้างครับ
อางานยิ่งใหญ่บอกเลยงานยิ่งใหญ่มากมีฉลาก
ใช่
สี่สิบแปด ล้านใบ
สี่สิบแปดล้านใบ
สี่สิบแปด ล้านใบโหวตให้อาร์เจนตินาอย่างเดียวเลย
โอ้โห
อันนี้แค่แค่อาร์เจนตินานะ สี่สิบแปด ล้านใบ ก็มาเป็นกองภูเขาเลยครับ อ่ะคุณเห็นแล้วเป็นไง อยากกระโดดลงไปจับเลย
ก็รู้สึก ไม่ตอนแรกเข้ามาในงานรู้สึกคึกคักมาก เพราะว่ามีพี่พี่ศิลปินดาราเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ก็บางคนก็รู้จักด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อะไร
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานไทยรัฐครับ
อ่าใช่ครับ
ส่วนตัวเป็นแฟนแฟนฟุตบอลอยู่แล้วเราชอบทีมอะไรเชียร์ทีมไหน
อ่า ส่วนตัว เออผมถ้าเป็นบอลโลกนะ ผมเชียร์อาร์เจนอยู่แล้วครับ ใช่
ใช่
โค้ชก็
ผมมา
เหมือนกัน
ใช่ผมชอบ
อันนี้เชียร์ทีมชาติไทยครับ
ทีมเชียร์ครับทีมชาติไทยครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ทีมชาติไทยก็เป็นอาร์เจนตินาเหมือนกัน เพราะว่าชอบเมสซี่ครับผม
เออ
ใช่
เราได้ส่งไปรษณียบัตรชิงโชคกับเขา
ฮะ
ได้ส่งไปรษณียบัตรชิงโชคกับเขา
ไม่ได้ส่งเสียดายมากเงินรางวัลสิบห้าล้านผมได้ยินมาโอ้โหโคตรเสียดายเลยครับเอ้ยโทษทีพูดคำหยาบเสียดายมากเลยครับผม
ล่าสุดเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนหนึ่งล้านวิวแล้วเพลงทวิตด้วย
เอาเหรอครับ
ร้านวิวแล้ว
อ๋อเพื่อนเล่นเพื่อนเล่น โอ้
ใช่
ล้านวิวแล้ว
หนึ่งล้านวิวเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเนาะ
อ่าขอบคุณครับ
ดีใจมากๆครับ
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มีส่วนร่วมแต่ผมก็ดีใจครับ
อ่าแล้วล่าสุดเนี่ยมี challenge ใน TikTok เพลงใหม่ของเรา
อ่าถูกต้อง
เป็นยังไงบ้าง feedback เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะ ถือว่าเพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงเต้นทั้งกลุ่ม เพลงแรกของเรา
ใช่
ก็จะมีทุกคนเต้นอยู่ แต่คนที่เด่นอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาคลาดสายตาคนอื่นไม่ได้เลย
เขาคือใครครับ
คือคุณสตางค์กิติภพนั่นเองนะครับ
อ๋อ
เวลาเขาเต้นนะเขายิ้มเขาเต้นอย่างนี้
เหรอ
แล้วคนอื่นเต้นอย่างนี้เต้นอย่างนี้
คุณไปดูถูกเขาเขา
ผมไม่ได้บูลลี่แบบน่ารัก
เขาก็ตั้งใจตั้งใจเต้นของเขามันเป็นสไตล์ของเขาเข้าใจเปล่าเออ
อ่าก็เป็นสไตล์ของเขาแต่ว่าถือว่าเอ่อเพลงง้อเนี่ย
ใช่
ซ้อมกันมาค่อนข้างที่จะนาน
ใช่
ประมาณสี่อาทิตย์ปะที่ที่ไปเรียนอ่ะ
หลายวันมาก
อ่าสี่สี่อาทิตย์ครับ
หลายเดือนมาก
ใช่ก็ตอนนี้มี challenge ใน TikTok แล้วนะครับ ก็ฝากไปเต้นกันด้วยนะครับ
อ่าถ้าถ้าเพลงเนี้ยถึงล้านวิวเราจะมีอะไร
เพลงใคร
เพลงนี้ถึงล้านวิวจะมีอะไรพิเศษไหม
เพลงไหนเพลงนี้เหรอ
เงา
ง้อถึงล้านวิวก็จะมีเจมีไนน์ ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคแล้วก็เต้น
ฮะ ถามกูบ้างเรื่อง ไม่เอา
โอเคดิว
ไม่ดี
จับมือ
อ่ะถ้าผมทำคุณทำด้วยปะล่ะ
อย่าพูดลอยๆก่อนท้อง
กับ
อย่าพูดลอย
รอดูแล้วกันครับถ้าถ้าครบล้านวิวก็อาจจะมีอะไรขึ้นมาหรืออาจจะไม่มีก็ได้
ๆรอดู อาจจะไปเต้นอีกรอบหนึ่งยกแก๊งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักใช่
อ่า
วันที่แปดเนาะมีไปแรกมันมันใหญ่เรามีอะไรเซอร์ไพรส์
อ่ะพระจันทร์มันไก่
ครับผม
วันที่แปดมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับ มีอยู่แล้วครับจะมีโชว์จาก
เซอร์ไพรส์ตัวเราเองด้วยเนี่ย
อ่ะ เซอร์ไพรส์
<laughs> ว่าเราจะร้องได้หรือเปล่าเพลงค่อนข้างที่จะร้องยากครับก็ ฝากทุกคนไปดูกันด้วยแล้วกันอันนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกของพวกเราเลยปะ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็น
เป็นคอนเสิร์ตมันคล้ายๆมินิคอนเสิร์ต
อ่ะมินิคอนเสิร์ตชายเล็กๆอันแรก
เล็กๆใช่
ใช่ก็เพลงนี้จะได้ร้องคู่กันด้วย บอกได้ปะวะ
บอกได้
บอกได้ไหม
ได้
ตามนั้นครับก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันที่สิบแปดมีนาเนี้ยจะมีเป็น fan meeting ใช่ไหมคะ Prom Night ของ อ่า My President อันเนี้ยฝากแฟนๆที่จะกดบัตรวันที่สี่นี้ใช่ไหมคะอ่ะฝาก
อ่ะ วันที่สี่นี้
เหมือนคุณเป็นล่ามอ่ะ คุณเป็น
<laughs> เป็นล่าเป็นล่า
อ่าเอามามาได้อะไรนะ
วันที่สี่นี้ก็จะเป็นวันแรกที่เขาเปิดกดบัตรของ My School President Prom Night Live on Stage
ใช่แล้วมันชื่อมันยาว
ชื่อโคตรยาว <laughs> มันมีอะไรสั้นๆไหม My School President Prom Night Live on Stage นั่นแหละครับก็
อะไร ครับผม
จะเป็นวันแรกที่เปิดขายบัตรก็ฝากทุกคน กดบัตรกันให้ได้ให้กำลังใจกดบัตรทุกคนกันด้วยนะครับขอให้กดได้กันนะครับแล้วก็เจอกันวันที่สิบแปดมีนานี้ มีอะไรพิเศษเยอะแยะเต็มไปหมดพอบอกเลยคอนเสิร์ตนี้จะไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดา คอนเสิร์ตโลกนี้จะต้องจดจำ
ยังไง
เราจะตั้งหมูกระทะเรากินกับแฟนคลับ
อะไรเนี่ย
ฟอร์ดเป็นตัวการเริ่มคิดอันนี้
เอาดิเหรอ
ใช่ฟอร์ดฟอร์ดอยากกินหมูกระทะ
อาจจะเป็นไปได้
อ่ะคุณกรณ์ภพนิยมศิลป์เนี่ย
ก่อนพบ
<laughs> กรณ์พรมกรณ์พรม
ก่อนพบ
กรณ์พลกรณ์กร
ก่อนคน ก่อนอะไรนะ
เอาพี่อูพี่อู
ไม่ก่อนเลย
กรณ์พรม
ไม่ใช่
อะไร
ก่อนโคต
ไม่ใช่
อะไรอะไรก่อนพบยอมศีล
กรณ์พรม กรณ์พรมนิยมศิลป์นะครับคุณกรณ์พรมนิยมศิลป์อาจจะขึ้นมาบนเวทีด้วย อาจจะโรยสลิงมาจากข้างบน เป็นทาซานที่คน อ่ะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะจดจำกันแล้วกันทำไมมันวุ่นวายจังวะ
ไม่รู้
นั่นแหละก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราเลยเป็นความฝันของผมด้วยแล้วก็
กอนโค้ด กอนโค้ดเหรอ
มึงจะช่วยกูพูดได้บ้างไหม
อ่าอ่าเชิญเชิญเชิญอ่าพูดพูด
อ่ะตามนั้นครับ
เร็วแล้วพูดพูดพูด
ฝาก อี พี เก้า อี พี เก้า เป็น อี พี ที่พิเศษครับเพราะว่า
อีพี ที่มีเพลงใช่ไหมคุณจะพูดอย่างนี้
อี พี ที่มันมีเพลง
เนี่ยพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลย
มันเป็นเพลงที่พิเศษมาก
เอ้ยเออใช่
ถูกต้อง
ก็คุณบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมยังไม่ได้บอก
อ๋อ
มันเป็นเพลงที่พิเศษมาก
เสร็จยังไงใส่ไข่เหรอ
ใส่ไข่พิเศษใส่ไข่ขอหมูเพิ่มอะไรเนี่ย ก็เป็น อี พี ที่ชินชิล่ากับแก๊งสภาไป เอ่อไปอะไรวะ
ไปทะเล
ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลด้วยกันใช่ก็จะมีอะไรสนุกสนุกเยอะครับแล้วก็
ใช่
อี พี อี พี แปดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเห็นคุณอะไรไปอะไรกับคุณสตางค์กิติภพด้วยนะคุณซาวนะ
ใช่ จุ๊บมือไงให้จุ๊บดูไหม
ใช่มันมันไม่ไม่ใช่
เลยถึงเหรอ มาเดี๋ยวเอาไป
มันไม่ได้ มันไม่ได้คุณไปทำกันได้ยังไงเพราะฉะนั้น อี พี ที่เก้าเนี่ยเราจะมาเคลียร์กัน
ทำไมคุณพูดอย่างนั้น เมื่อไหร่จะจบ
อยู่ดีๆก็อยากพูด ไม่รู้อ่ะ
ไปอัดอั้นมันเลย
ฝากฝากติดตามผลงานฝากแฟนๆฝากแฟนๆนะคะ
ฝากแฟนๆติดตามชม อี พี เก้านะคะรับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่ะเชิญ
ก็ฝากแฟนๆนะครับติดตาม อี พี เก้าด้วยนะครับรับรองมีเซอร์ไพรส์ ดีๆให้รับชมแน่นอน